ทุกคนคะรู้หรือเปล่าว่าบ้านเมืองของเรามีกฎหมายอยู่ทั้งหมดกี่ประเภท
อ๋อ มันมีกฎหมายอาญากฎหมายห้ามนู่นห้ามนี่หลายประเภทใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่ค่ะ หมายถึงกฎหมายหัวข้อใหญ่ๆอย่างกฎหมายเอกชน กฎหมายมหาชน และกฎหมายระหว่างประเทศ
แล้วกฎหมายอาญาที่เราเรียนกันบ่อยๆอยู่ในกฎหมายไหนล่ะคะ
อยู่ในกฎหมายมหาชน ซึ่งว่าด้วยความสัมพันธ์รัฐและประชาชน ส่วนกฎหมายอาญาเนี่ยจะกำหนดว่าการกระทำแบบไหนเป็นความผิดและมีบทลงโทษโดยรัฐเป็นผู้บังคับใช้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง และในคลิปนี้เราก็จะมาสอนเข้าใจกฎหมายอาญาตอนภาคความผิดเกี่ยวกับทรัพย์กันค่ะ
1. ความผิดฐานลักทรัพย์ มาตรา 334 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 คือ การเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ
2. ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 336 คือการชิงทรัพย์โดยฉกฉวย เอาซึ่งหน้าผู้ที่กระทำความผิดต้องจำคุกไม่เกิน 5 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท
3. ความผิดฐานชิงทรัพย์ มาตรา 339 คือการข่มขู่ผู้อื่นไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท
4. ความผิดฐานปล้นทรัพย์ มาตรา 340 กระทำความผิดตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้กระทำความผิดจำคุก 10 ปีถึง 15 ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 300,000 บาท
5. ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 337 คือการข่มขู่ผู้อื่นเพื่อให้ได้ทรัพย์นั้นมา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท
6. ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 338 ความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ คือการขู่เอาประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินของผู้อื่น ด้วยการเปิดเผยความลับของผู้อื่น หรือบุคคลที่ 3 ระหว่างโทษจำคุก 1 ปีถึง 10 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาทถึง 200,000 บาท
มาตรา 341 ความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์ คือการหลอกลวงผู้อื่นโดยปกปิดความจริงเพื่อให้ได้รับทรัพย์สินมา
8. ความผิดประมวลกฎหมายอาญาภาคความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 คือการที่บุคคลใดก็ตามบุคคลหนึ่งเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นเจตนาทุจริตจากการครอบครองทรัพย์สินนั้น ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
9. ความผิดฐานรับของโจร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 357 คือการรับทรัพย์สินที่ได้มาจากการขโมย มีการปรับ 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
10 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ คือผู้ใดทำให้เสียทรัพย์ ทำลาย ทำให้เสื่อม หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
11 ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 362 ถึง 366 คือการเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต จำคุกหรือปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการกระทำและเจตนาค่ะ ค่ะ ซึ่งข้างต้นนะคะก็จะเป็นการยกตัวอย่างความผิดทางอาญาที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์นะคะ แต่กฎหมายทางอาญาเนี่ยเกี่ยวข้องกับร่างกายและชีวิต เช่น การฆ่า การทำร้ายร่างกาย การกักขังหน่วงเหนี่ยว และโทษทางอาญาเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ชนิด คือ การประหารชีวิต จำคุก กักขัง และริบทรัพย์สิน แต่พวกเรานะคะก็จะขอตัวลาไปก่อน และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ